ทีมงานทีมงาน
หลักแห้งเพื่อหลักคนที่หอดหา ทีมงานวัดพรหมรังสีกฐินวันที่สี่เด้อ แจกช่องในวันนี้
ได้
ทีมงานวัดพรหมรังสี
ออกพูดแจกต้องเหรอ
เดี๋ยว
กฐินวันที่สี่เด้อ
เดี๋ยวไปซอยจ้าเดี๋ยวไปซอย
ไป
เดี๋ยวไปซอย
ไปเอายางต่อ
มีเกมี
เดี๋ยวไปซอยเดี๋ยวไปช่วย
มีเกสอนรามน้ำเพชรป่ะ
ไปกันต่อเดี๋ยวสอนราม
ไปช่วยไปซอย
แกเดินมาตรงนั้นเป็นร้านขายของ
มีงานไปซอยอยู่แล้ววัดอะ <laughs> เดี๋ยวอัน
จะไปทางไหนเนี่ย
อาจารย์นิกมาบอกพี่นิดก็บอกคือเก่า <laughs>
มันตรงกับวันจันทร์พอดีเราหยุดการหยุดร้านพอดี
อ๋อจ้ะ นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปไปซอยคือเก่า วัดตั้งแต่มีงานอยู่วัดนี่ก็วัดหยังก็เมตตาธรรม
เมตตาธรรม
แล้วก็บอก <laughs> แล้วก็บอกเขา
เราเดินกลับด้วยกันไหมเนี่ยหรือแยก
ฉันยังอยู่ต่ออยู่ยังไม่ครบสี่ชั่วโมง
โอ้ยเดี๋ยวว่า
อืม
เอาลงกระเลงเนาะ
ยังไม่บาน อันนี้ดอกอะไรนะ อืม อันนี้ต้นไอ้นั่นต้น
ต้นในนั้นตัวต้นมะแม่ต้นไม่ใช่ดอกไม้นะต้นมะแม่
ไม่ใช่ต้นนั้นไม่ใช่เหรอ
ต้นที่อันอันไอ้มะแม่ที่ลูกไม่
ไม่ใช่ที่เขา
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แม่แม่ที่
โซบะ
ไม่ใช่แม่แม่
โซบะ
โซบะต้นโซบะ
ต้นโซบะ
เออเดี๋ยว
อืมต้นโซบะ
คล้ายคล้ายต้นไอ้นั่นน่ะมะแม่ที่ลูกใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่แต่แต่มันอันเล็กๆมันเป็นเม็ดเป็นฝักอยู่แต่เป็นโซบะเขาไปทำโซบะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นเม็ดเออ เออ
ต้นโซบะ
อันนี้ก็ดอกนี่ดอกดาวกระจายเนาะ
โคโคสโมสึ
ดอกดาวกระจาย
โคสโมสึ
นู่น
ดอกอันนั้นกำลังแห้งมันทำไมเอาดอกนั้นเอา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 ไปหวานนั่นน่ะดอกอันนั้นดอกอะไรนะ
ที่ย่า
โอ
บ้านเราก็เรียก
้บอก
เลยเลย
ดอกอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ยโยกตา
หมดหมด เออ
โยกตา
เอาถุงไปใส่ขยะไหม นะ
เอ้ายังอีกของนึงอยู่
มันหิ้ว
เออ กระเป๋าค่อยมาลองตองแตง
ให้เกียร์
คนกำลังกลับแล้วเนี่ย คนเริ่มกลับแล้วรถติด โอ้สวย
暗いよね。やべえな。うん。結構メンヘラに乗ってる。占い、占い、占い師に超言われた。あんたね、あんた分かってると思うよ。分かってるでしょ、もう気づいてるでしょって。ことことこメンヘラ寄ってくるから。でも、違う番組で。
さんかいめ、さんかいめが終了して、次またいちばんから出す。